สวัสดีครับผมช.วัชรพลนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับที่เสี่ยเด่นไปดูคันนี้นะครับ วันนั้นที่ไปดูก็คือ ราคาไม่ได้กันนะครับแต่วันนี้ เจ้าของเก่ายอมใจอ่อนนะครับขายให้เสี่ยเด่นแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมจัดส่งถึงบ้านเสี่ยเด่นเลยนะครับจัดส่งถึงที่เลยว่าอย่างนั้น กับเจ้า KOBELCO SK115 SR YV04 ถอยเลยถอยเลย โอ้ น็อตเข้า น็อตเข้ารถอีกล่ะ น็อตเข้ารถน็อตเข้ารถ เดี๋ยวมันมาบ่หอดแล้วนี่น็อตเข้ารถ โอ้เหลือ3ตัวหนึ่งบาทนี่
ผมไปเขาแสบบ่
พอแล้วต้อยให้เพิ่นเอาลงเลย บ่กล่าวลงเลยครับ <laughs> ไอ้ผู้ขับประจำเราเอาลง
นี่กุญแจว่ายืมขันเขาเลยด้วยครับ
มีอยู่ครับ
ถ้าอย่างมันรถเบาเนี่ย
เดี๋ยวมัน
โอ้ดากมันจะบ่หันใส่กับเถียงนะ โอ้ดากมันสั่นเยอะ
ด่างมันสั่นด่างมันสั่น อาจจะวุ่นวายชุลมุนหน่อยนะคุณผู้ชม โอ้โห โหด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  ต้อยไปบอกคนได้ท่อน้ำที่ไหนอ่ะ ไปบอกเราเด้อไปบอกเราเด้อสิซักทอเด้ โอ้ ได้ อันนี้ปั๊มลมรถเทรลเลอร์ป่ะครับ โอ้โหดแน่ โอ้ พอดีเลยครับตัวนี้ มุงกีลูกนี้สวยนะ เดี๋ยวจัดใส่ SK 100นี่ครับปั๊มลมเทรลเลอร์ปั๊มลมเทรลเลอร์โคตรเท่เลยครับ เล่นค่อยๆเลยว่า เอาไปวนบ่ อ่า โอ้ย้อนแสงจัด เดิน ตัวเดินจะแรงฝั่งนี้ ฝั่งนี้อ่อนครับ เดี๋ยวเสี่ยเด่นเรียกช่างมาดู ให้ช่างมาดูก่อนครับ เช็คอาการหน่อย เดี๋ยวอันดับแรกต้องล้างก่อนคุณผู้ชม เดินมาล้างก่อน <laughs> ตัวเดินอ่อนข้างหนึ่งนะครับ ต้อยบ้านล่างมาต้อย บ้านล่างบ่ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับคุณผู้ชมว่าคันนี้มาอยู่กับเสี่ยเด่นแล้วจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครเป็นนักปั้น ก็ยังขายอยู่คุณผู้ชม ขายไปตามสภาพนี้แหละหานักปั้นนะครับ แต่ถ้า เสี่ยเด่น ซ่อมแล้วใช้งานได้ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือขายตามสภาพนะครับราคา ขายไปตามสภาพที่ลงนี่แหละ พอดีลูกค้าเอารถมาจัดส่งให้นะครับ SK115 SR YV04 นะครับ พอดี ขายคันนี้ให้เสี่ยเด่นแล้วอาจจะซื้อคันนี้ต่อเสี่ยเด่นเลยก็ได้นะครับก็เลย มาถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ กับเจ้า KOBELCO SK 100-3 Mark ไฟ Super นะครับ มากันหลายๆคนก็ ลองกันหลายๆคนดูคุณผู้ชม ก็จะได้ไม่มีพื้นที่ให้ขุด <laughs> เพราะว่าเป็นพื้นบ้านเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้อย่างที่บอกครับทำงานสมบูรณ์ สีอาร์มนี้ก็คือเอาน้ำมันดีเซลหรือว่าน้ำมันโซล่าขัดนะครับ ส่วนตัวท้ายแล้วก็สีข้างยังไม่ได้ขัดนะครับถ้าขัดน่าจะสวยเท่ากัน น่าจะสีสดเท่ากันนะครับตัวนี้มันหมอง ถ้าขัดนี่จะน่าจะสวยเท่ากันเลยนะ อันนี้เดินเต่ากระต่ายได้นะครับกด ที่คันโยกได้เลย อ้าว มีใครจะลองอีกไหม <laughs> ลองให้หมดทุกคนครับ อ่ะ โอเคผู้ชมครับเจอกันใหม่แล้วกันครับลาละครับ